เราไปดูในเรื่องของการแถลงข่าวเกี่ยวกับการกวาดล้างผู้กระทำความผิดทางช่องทางออนไลน์กันบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์พนันค่ะ แล้วก็รวมไปถึงกับการหลอกลวงให้ประชาชนนั้นเข้ามาอยู่ในเครือข่ายนะคะ โดยที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ได้มีการแถลงข่าวนำโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แถลงจับกุมกลุ่มมิจฉาชีพที่มีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชน โดยเฉพาะการหลอกลวงหรือว่าฉ้อโกงออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ โดยมีคดีที่น่าสนใจ อย่างเช่นคดีที่ตำรวจจับกุมผู้ต้องหา หลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินค่ะ โดยใช้แอปพลิเคชัน LINE ปลอมเป็นญาติผู้เสียหาย จากนั้นก็จะให้โอนเงินเข้าบัญชี ก่อนจะนำเงินที่ได้ไปซื้อเปลี่ยนบัตรเกม แล้วก็นำบัตรเกมมาขายต่อในโซเชียลมีเดียสร้างรายได้ แล้วก็ยังมีการ ทลายเครือข่ายพนันออนไลน์ที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็อุดรธานีนะคะ มีของกลางเยอะเลยค่ะ แล้วก็พบ เงินหมุนเวียนในบัญชีมากกว่า 15 ล้านบาทด้วย โดยผู้ต้องหานะคะสามารถที่จะ จับกุมได้ 30 คนค่ะ มีการแบ่งหน้าที่การทำ มีการประกาศโฆษณาชักชวนให้ร่วมเล่นพนันออนไลน์ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการจับเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ ที่ใช้เพจที่ชื่อว่าบ้านตุนตัง หลอกให้โอนเงินออมทองและออมเงินค่ะ โดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูง มีมูลค่าความเสียหายกว่า 10 ล้านบาท แล้วก็มีผู้เสียหายอีกเป็นจำนวนมากนะคะ รวมไปถึงตำรวจยังได้รับการร้องเรียนจากผู้เสียหายด้วยค่ะ ที่ถูกฉ้อโกงผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ ในรูปแบบใกล้เคียงกัน อย่างเช่นเว็บไซต์ www.tiktok008.com และ www.golike.com นะคะ ที่ให้ไปกดไลค์คลิปวิดีโอในแอปพลิเคชัน TikTok ใน Facebook ใน YouTube แล้วก็ใน Instagram ค่ะ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนตามจำนวนที่กดไลค์ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องไปสมัครสมาชิกก่อน ก็เสียค่าสมาชิกในราคาที่แตกต่างกันในแต่ละระดับ จนผู้เสียหายเนี่ยก็หลงเชื่อ มีผู้เสียหายเนี่ยรวมกว่าพันราย รวมมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทค่ะ ซึ่งตำรวจก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ปิดเว็บไซต์เหล่านี้แล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามผู้ก่อเหตุ พร้อมกันนี้ยังเตือนประชาชนด้วยนะคะว่าหากพบธุรกิจใด มีการรับประกันผลตอบแทนสูงในระยะสั้นๆ แล้วก็เน้นการสร้างเครือข่ายหาคนเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็เอาบุคคลที่มีชื่อเสียงมาสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ ก็สามารถโทรสายด่วนได้ 1599 หรือ 1155 ค่ะ หรือ 0989197000 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
ชี้แจงผลการปฏิบัติของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศดังนี้ครับเคสแรกครับ เคสแรกเป็นกลุ่ม มิจฉาชีพนะครับ มีการหลอกลวงผู้เสียหายนะครับ ให้โดยใช้แอปพลิเคชัน LINE นะครับ ให้โอนเงินค่าสินค้านะครับ ผู้เสียหายเนี่ยมีทั้งสิ้นประมาณ 20 คนนะครับ ความเสียหายประมาณ 800,000 บาทนะครับ พฤติกรรมของคนร้ายคือ คนร้ายเนี่ยจะมีการปลอมแอปพลิเคชัน LINE นะครับ โดยใช้ LINE ของญาติพี่น้องคนสนิทของผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็ทักมายันผู้เสียหายนะครับ เพื่อให้โอนเงิน ค่าสินค้าอ้างว่าเป็นเงินค่าสินค้านะครับ หลังจากผู้เสียหายมีการโอนแล้วเนี่ยกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็มีการผันเงินดังกล่าวเนี่ยเข้าไปในบัตรเกมนะครับ เมื่อเป็นบัตรเกมก็มีการนำบัตรเกมต่างๆเนี่ยไปขายให้กับผู้เล่นเกมต่างๆครับเพื่อนำเงินที่มีการหลอกลวงเนี่ยออกมาใช้นะครับ เคสนี้นะครับจากการสืบสวนเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้1คนนะครับนายนิตินัยขุนทองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมีการขยายผล ติดตามเรื่อยมานะครับ จนเมื่อล่าสุดวันที่ 24 พฤศจิกายนล่าที่ผ่านมาเนี่ยครับได้จับกุมผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งคือนายฤทธิไกรโพคาครับ เคสนี้เนี่ยสรุปก็คือมีผู้ต้องหาร่วมกัน2คน แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์เนี่ยได้จับกุมผู้ต้องหาทั้ง2คนส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในความผิดฉ้อโกงนะครับ แล้วก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับเรียบร้อยครับ เคสต่อไปครับ ครับเคสต่อไปนะครับเป็นการจับกุมบ่อนการพนันนะครับ G ขับ CR7 นะครับแล้วก็ 365 G ขับนะครับ เคสนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจค้นพื้นที่นะครับ3จุดในตำบลหมาแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ จากการตรวจค้นเนี่ยพบกลุ่มผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่เป็น แอดมินของเว็บดังกล่าวนะครับ จับกลุ่มผู้ต้องหาจำนวนทั้งสิ้น 16 รายนะครับ แล้วก็ของกลางจำนวนหนึ่งนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในความผิดฐาน ลักลอบให้เล่นการพนันนะครับ แล้วก็ชักชวนนะครับครับ ต่อไปครับ ครับ เคสต่อไปนะครับ เป็นการจับกุมนะครับ ผู้ลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันนะครับ ในพื้นที่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เคสนี้ครับมีการค้น2จุดนะครับ ก็คือจุดแรกเนี่ยเป็นรีสอร์ทน้ำรินรีสอร์ทนะครับ แล้วก็มีการขยายผลไปที่น้ำจำรีสอร์ทนะครับ จากการตรวจค้นเนี่ยพบกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นทำหน้าที่เป็นแอดมินแล้วก็ เติมเงินแล้วก็โอนเงินให้กับกลุ่มผู้เล่นการพนันนะครับ จับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด 15 คนนะครับ แล้วก็ของกลางเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทั้งหมด 15 เครื่องนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในความผิดเดียวกันครับครับ ต่อไปครับ
ครับสำหรับกรณีต่อไปนะครับเป็นการหลอกลวงให้ ลงทุนนะครับออมเงินและออมทองนะครับ กรณีนี้เนี่ยผู้ต้องหาในคดีคือนางสาวปิยพรอักษรนะครับ พฤติการเนี่ยคือจะโฆษณาชักชวนผู้เสียหายผ่านทางสื่อ Facebook นะครับให้ออมเงิน การออมเงินจะเป็นการออมระยะสั้น 3 วัน 5 วันหรือ 7 วันนะครับ โดยการันตีผลตอบแทนสูงตามโปรโมชั่นที่ผู้ต้องหากำหนดนะครับ และในส่วนกรณีออมทองเนี่ยนะครับผู้ต้องหาอ้างว่าตนสามารถหาทองคำได้ในราคาต้นทุนนะครับ เอามาเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไป ถ้าไม่เอาทองแต่เอามาฝากขายให้กับผู้ต้องหาเนี่ยจะได้ผลตอบแทนสูงขึ้นนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ผู้เสียหายได้ผลตอบแทนตามที่ตกลงจริง ต่อมาช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภา 2563 นะครับ ผู้ต้องหาเริ่มบ่ายเบี่ยงนะครับ แล้วก็ปฏิเสธการจ่ายผลตอบแทนนะครับ คดีนี้สปสตลนะครับ ประสานกับสภ.เมืองนครราชสีมา และสภ.สารภีนะครับ รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหานะครับ ต่อมานะครับเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2513 นะครับ ผู้ต้องหาได้ขอเข้ามอบตัวนะครับที่สภ.สารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ เคสต่อไปครับ เคสต่อไปครับเป็นกรณีนะครับ มิจฉาชีพใช้รูปคนอื่นนะครับ มาสมัครเป็น Facebook แล้วก็หลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินนะครับ กรณีนี้นะครับผู้ต้องหาคือนายอนุสรณ์ทองปุ่นนะครับ จะเข้าไปในแอปพลิเคชัน Instagram นะครับ เข้าไปเอารูปนะครับของเน็ตไอดอลนะครับ แล้วเขาก็ทราบว่าเน็ตไอดอลท่านนี้เนี่ยไม่เคยใช้งาน Facebook มาก่อนนะครับ เอารูปของเขาเนี่ยไปสร้างเป็นบัญชี Facebook นะครับ เมื่อมีผู้เสียหายนะครับที่เป็นผู้ชายเข้ามาพบมาเห็นก็มีการสนทนาพูดคุยนะครับตีสนิท จากนั้นนะครับผู้ต้องหาอ้างว่าตนเนี่ยซื้อของทางออนไลน์ หรือว่าขอยืมเงินนะครับ ให้ผู้เสียหายเนี่ยช่วยชำระเงินดังกล่าวก่อน แล้วตนจะคืนเงินให้ภายหลังนะครับ ต่อมาผู้เสียหายเกิดความสงสัยจึงได้ตรวจสอบนะครับ พบว่า Facebook ดังกล่าวไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะครับ จึงได้เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ต่อมานะครับเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสปสตลนะครับ ได้เข้าจับกุมผู้ต้องหาดังกล่าวได้ที่คอนโดบริเวณย่านบางกะปิขอบคุณครับ ผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยคือนางสาวคุณธิดาลักษณ์เจริญเนตรนะครับ อายุ 34 ปีนะครับ เจ้าตัวเนี่ยนะครับเปิดบริษัทชื่อบริษัทเซเลบแบรนด์เนมนะครับ แล้วก็ใช้ช่องทางโฆษณานะครับ คือสื่อ Facebook แล้วก็ช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ เมื่อเข้าไปในเพจ Facebook ของเขาเนี่ยนะครับที่ชื่อ Celebrity Brand Name นะครับ กระเป๋าแบรนด์เนมแท้มือสองของแท้ 100% นะครับ รับซื้อฝากขายจำนำเนี่ยนะครับ ก็จะพบว่านะครับมีรูปสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ โพสต์ขายนะครับ เมื่อผู้เสียหายเข้าไปเห็นนะครับ ก็จะมีการติดต่อซื้อขายนะครับ เมื่อ ผู้ซื้อโอนเงินเสร็จนะครับ ก็จะได้รับใบจองนะครับ แล้วก็ตกลงรับสินค้ากันปกติจะภายใน 30 วันนะครับ แต่ต่อมาเมื่อถึงกำหนดรับสินค้านะครับ ผู้ต้องหาไม่ได้ส่งสินค้าให้กับผู้เสียหายนะครับ แล้วก็มีการปฏิเสธบ่ายเบี่ยงเรื่อยมานะครับ ผู้เสียหายทั้งหมด 48 รายนะครับ จึงได้เข้าแจ้งความที่กองกับ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเมื่อผู้ต้องหาทราบว่าตนถูกออกหมายจับนะครับ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2513 จึงได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวที่กองกับ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคครับ
กลวัฒน์ต่างๆ ในแต่ละสมัยเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ ซึ่งณปัจจุบันตั้งแต่เราตั้งศูนย์มาเนี่ย ในเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่4ประเภทนี้นะครับ ซึ่งเอามาใช้ในการหลอกลวงประชาชน แล้วก็มีความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ เคสแรกครับชื่อว่า Lucky Doga ครับ Lucky Doga เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการสร้างแพลตฟอร์ม เหมือนกับการเล่นเกม ซึ่งทุกคนเนี่ยนอนอยู่บ้านก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องออกมาข้างนอกบ้านแล้วตอนนี้นะครับมิจฉาชีพสามารถบุกเข้ามาในบ้านทุกท่านและเพียงแค่เปิดโทรศัพท์ อ่านสื่อสารออนไลน์มีการหาเงินนะครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนกด Google ก็จะหาคำว่าหาเงินง่ายๆเร็วๆนะครับพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ วิธีการก็คือเขาจะหลอกว่าการเข้ามาเล่นเกมของเขาเนี่ยนะครับ ถ้ามาซื้อสุนัขกับเขาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเกมนะครับในแต่ละตัวเนี่ยถ้าท่านซื้อและถือไว้เนี่ยจะสามารถทำกำไรให้กับท่านนะครับ เขาจะแบ่งสุนัขในเกมนี้ออกเป็น 5 ประเภทนะครับ เป็นแต่ละชื่อก็จะมีมีมี่มีดอลลี่อะไรก็แล้วแต่ที่เขาตั้งขึ้นมานะครับทำให้เชื่อว่ามีคนอยากจะซื้อสุนัขเนี่ยนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อท่านเข้าไปแย่งซื้อตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ มันจะเริ่มต้นที่ราคาประมาณ 750 บาทนะครับ สูงสุดของเกมนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาท ไอแพลตฟอร์มนี้นะครับทำให้คนเนี่ยหลงเชื่อเข้าไปสมัคร อันดับแรกถ้าท่านไม่เล่นเนี่ยท่านอยากเข้าไปรู้เนี่ยท่านสมัครเสียก้อนทอง 100 บาทนะครับในการเข้าไปสมัคร เมื่อท่านไปสมัครแล้วท่านอยากจะมีสุนัขเพื่อจะเก็บไว้ลงทุนเนี่ยนะครับเขาจะมีช่วงเวลาในแต่ละรอบของแต่ละสุนัขประเภทนะครับ5ประเภทประกอบด้วยอะไรนะครับ ประเภทที่1ก็คือต้องการลงทุนเร็วนะครับก็คือ 1 วันนะครับ ก็จะไล่มาจนระดับที่5เนี่ยครับมีการลงทุนผลตอบแทนถึง 40% นะครับใช้เวลาเก็บเวลา 18 วันนะครับ ซึ่งทำให้เมื่อคนหลงเข้าไปหลงเชื่อและซื้อเปลี่ยนเงินนะครับเป็นก้อนทองแล้วนะครับ ท่านก็จะถือแต่ก้อนทองแหละครับ เมื่อวันหนึ่งที่กลุ่มมิจฉาชีพเห็นว่าเงินในระบบมีเยอะ ซึ่งเราไม่สามารถความเชื่อของเขาคืออุปสงค์และอุปทานนะครับ อุปทานมีน้อย อุปสงค์มีเยอะ ราคาสินค้าจะต้องสูงนะครับ แล้วก็มาหลอกลวงในการคิดว่าเป็นระบบที่เขาทำมาป้องกันเป็นอย่างดี ให้เรียนรู้เหมือนกับบล็อกเชนนะครับก็คือระบบเนี้ยสามารถตรวจสอบกันได้ เงินจะเป็นลูกค้าสู่ลูกค้า ซึ่งช่องโหว่ของระบบนี้มีเยอะมากนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะว่าสุนัขที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยมันสามารถใส่เข้าไปในระบบได้เมื่อไหร่ อยู่ๆท่านบอกว่าท่านซื้อต่อจากคนเล่นด้วยกัน แต่ว่าวันหนึ่งเขาเอาสุนัขเข้ามาเนี่ยท่านไปซื้อในราคา 65,000 อาจจะไม่ได้มีคนซื้อจริง ๆ ก็ได้นะครับ แล้วเอามาขาย ณ ปัจจุบันเนี่ยโปรแกรมนี้ได้ปิดไปแล้วนะครับ ผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ขั้นต่ำที่เรามีการรับแจ้งประมาณ 500 คน มูลค่าความเสียหายมากกว่า 50 ล้านบาทนะครับ
ครับในสี่คดีนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามคนร้ายนะครับ ซึ่งเราก็เอา สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยเอามาเผยแพร่ก่อน แล้วก็ตอนนี้เราก็ติดตามตัวคนร้ายอยู่ แล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากที่ ร้องทุกข์ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ สังเกตได้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย คดีอาชญากรรมทางหลอกลวงทางออนไลน์ก็มากขึ้นตามนะครับ พี่น้อง สื่อมวลชนก็ฝากไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักในเรื่องนี้นะครับ ว่าอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่าย ๆ นะครับ อะไรที่มีผลตอบแทนสูงๆเนี่ยไม่เกิน1 เดือนสามารถได้คืนทุนเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างสูงนะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆ มีการชักชวนให้สร้างเครือข่ายก็ดีนะครับ หรือว่าใช้ คนที่มีลักษณะ น่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าทาง ใครก็ตามเน็ตไอดอลอะไรก็ตามนะครับ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ สินค้าบางอย่างนะครับ ขายในราคาถูกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อง่ายๆนะครับ เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าถ้าสงสัยหรืออะไรเนี่ยหรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถโทรมาที่ 1599 ได้นะครับ เบอร์มือถือนะครับ ตอนนี้ใครเข้าเวรที่ศูนย์เนี่ย เราก็จะให้ถือเบอร์มือถือนี้ไว้นะครับ เป็นเบอร์กลางที่คอยแนะนำถ้าเกิดว่ามีใครมาสอบถามนะครับ 0989197000 นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานเชิงรุกที่เราอยากจะช่วยเหลือนะครับ ไม่ให้พี่น้องประชาชนตกเป็นเหยื่อในการที่เกิดขึ้นในภัยสังคมออนไลน์ขณะนี้นะครับ